ตี 5 ครึ่ง ตี 5 ครึ่งพี่น้อง ตี 5 ครึ่ง ลัดเอาแม่ค้าที่นั่น อยู่ฮ่มไม้นั่น เพิ่นสิเอา ถ้าพวกพ่อค้าแม่ขายเพิ่นไปถวายวัด แต่ว่าเฮาถ่าบ่ได้ ฝนมันตก ฝนตกแฮง กินพาข้าว กินพาข้าววัด บ่แม่นพาข้าวพระบาท เป็นพาข้าววัดพี่น้อง นี่ แกงผักขี้เหล็กหยังเบียร์
แกงผักขี้เหล็กใส่หนังครับ
ใส่ เพิ่นว่าใส่หนังบ่ หนังหยังบ่นี่
หนังงัวครับ
หนังงัวบ่
ครับ
โอ้ แม่นเด้นี่ มันผ้าขี้ริ้วตัวนี้
ครับ
ผ้าขี้ริ้ว ใส่เครื่องในงัว โอ้ย ครั้งแรกในชีวิตห่าเอ้ย แกงผักขี้เหล็กใส่เครื่องในงัว เออ จังซี่ก็ได้บ่เจ๊น้อยอะ แล้วก็มีหยัง มีป่นเห็ดเนาะครับเนาะ มีป่นเห็ดไข่พี่น้องผม แล้วก็มีลาบไก่ ทอดหมูบ่ บ่าวเบียร์เนาะ ทอดหมูเนาะ
ครับ
เออ กินกับบ่าวเบียร์สองคน มาคุณพ่อกินข้าวนำกัน เอาบ่าวเบียร์ดึกเข้าไปเป๊กแรก มันสิกินข้าวบ่แซ่บ มันสิกินข้าวบ่แซ่บ กินข้าวบ่แซ่บก็สิว่ากันอีกแล้วพี่น้อง เอา บ่พูดพร่ำทำเพลง ฝนก็ตก แม่ออกเพิ่นบอกว่า ที่กินกับข้าวเพิ่นนั่นก็คือว่า พวกแม่ออกพ่อออกเพิ่นสิมาซื้อถวายปู่ บ่าวมีเลยว่าถือโอกาสกินก่อนซะ บอกง่ายๆ เอามาเปิดก่อนสามอย่าง กะเฮาจั่งไปบอกหลวงพ่อเอาว่าเฮาเอามากินก่อนน่ะนะครับ มันก็คงจะเป็นเรื่องบ่บาปดอกพี่น้องเนาะครับเนาะ เอาบ่าวเบียร์ลุยเฮา บ่ได้นอนเบิดคืน บ่ได้กินข้าวแต่มื้อวานนี่พี่น้อง มาคุณพ่อเฮา ดึกไป ส่วนเอฟซีผู้กองอีก็เพียงพอแล้วเนาะ สองคลิปเต็มๆ แล้ว เออ ขายดีครับ แค่น้ำมันบันไพ ต้นเห็ด บ้า แก้ว มันเป็นจั่งได แกงหน่อไม้ใส่ไอ้ต้มเครื่องในงัว นี่ละครั้งแรกในชีวิต ซีมกันนะ แปลก เดี๋ยวลองซีมเบิ่ง รสชาติเพิ่นจะแปลก ต้องลอง บ่ลองบ่ฮู้
คืนลูกพี่มึงมาจั่งเอาขวดใหญ่ เออ
เป็นจั่งไดรสชาติ แกงผักขี้เหล็กใส่ต้มเครื่องในงัว
เป็นขมนัวๆ ครับ
ของผมนัวๆ
ครับ
กินข้าวบรรยากาศฝนตกแบบนี้ดีบ่เบียร์ ว้าว ว้าว เอาแก้วมา แก้วมา ไอ้ยังทอดหมูเราแซ่บบ่ เบิ่ง ว้าว หลวงพ่อเพิ่นสิเสียดายอยู่เด้กับพวกหลวงพี่ว่า เฮาเอาป่นเห็ดเพิ่นมากินก่อนแหม เพิ่นสิว่าบ่ คิดว่า
ว่าอยู่ครับ
ว่าให้อยู่บ่ ว่าก็ว่าหั่นตั๊ว ว้าว ว้าว
เปิดอยู่ครับ
ฮะ
เปิดอยู่ครับ
เปิดหยัง บ่ามีเปิดก็ได้ มันเปิดได้อยู่บ่ มันเปิดได้ ลองเปิดเบิ่งดู โอ้ ขอบคุณครับ เอ๊ะ อันนี้แปลกๆ ดีเว้ยพี่น้อง
มันเป็นขมๆ นัวๆ นะครับ
จังบ่ามัน
ด้วยกะทิมันครับ
อ๋อ ใส่กะทินำบ่เจ๊ เออ เนี่ยครั้งแรกในชีวิต ลองเบิ่ง
บู๊ย ยังหอดป่นเห็ด
เอา
แน่นอนเลย บู๊ย นมเบียร์
เพิ่นสิเอาไว้ถ่าให้พระกิน แต่ว่าเฮาบ่ถ่าให้พระมา เฮากินก่อนหลวงพ่อ ลาวบอกว่าอันนี้เป็นของหลวงพ่อเด้ว่าซั่น ลาวสิให้หลวงพ่อ บ่ามีบอกว่า ขอก่อนซะ หลวงพ่อเพิ่นบ่ว่าดอกพี่น้อง ต้อง เอา กินเท่านั้นนั่นแหละ เป็ด ดึกเข้าไป เมาก็นอนอยู่นี่ ให้เจ๊หงไปส่ง
มันลูกพี่มาบ่มื้ออื่นน่ะ
โอ้ มีลูกพี่ว่า ลูกพี่สิมามื้ออื่น
ครับ
เบอร์ ว้าว ว้าว ลาบใหม่ๆ เนาะ คำเว้าขึ้นว่า ถ้าสมมุติเฮาไปเอาอยู่ในวัด ที่เพิ่นเอาไปถวายหลวงพ่อแล้ว มันสิคาเคียง มันสิบ่แซ่บปานนี้เด้ อันนี้เพิ่นมัดใหม่ๆ จากหม้อใหม่ๆ จังซี้นะ หอมบักนาว
อันนี้ว่าแซ่บเด้อครับ ลาบไก่
แม่น ไก่อีหยังครับ อ๋อ ไม่ทาใต้ตัว เขามาไกลมาก มันต้องมีอาหารป่าครับ รองรับดี แกงผักขี้เหล็กใส่เนื้อเปื่อย บ่เด้ครับ บ้านนาสร้างวันเสาร์พุ้นเด้ โอ้ย ลาบเป็ด โอ้ อึ่งนี่ คันน้ำบ่ท่วมอีหลีบ่ได้กินเด้อบาดนี่ เบิดชุดมันล่ะ อ๋อ ป่นเห็ดแซ่บๆ เอาอีกกระบอกละ
พอแล้วครับ
นะ ว่า
วัดบ้านเลยครับ โพธิ์ไชยบ่ครับ
โอ้ สิบวช บวชพรรษาหนึ่ง บวชมันข้อสิ บวชก็ดีโลดแหล้ว ไผบวชดีเบิดนั่นแหละ ข่าวร้ายพี่น้อง ข่าวร้าย เอา บอกข่าวร้ายพี่น้องนะ
ข่าวร้ายพี่น้อง บ่าวโพธิ์ไชยสิบวชแล้วครับ
บ่าวโพธิ์ไชยสิบวช
ครับ
เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ไผสิมาจุตับหมูดิบๆ เด้อ บ่าวเบียร์รับหน้าที่นี่ไป
ครับ เดี๋ยวสิกินเพี้ยให้เบิ่งครับ
เดี๋ยวกินเพี้ยดิบให้เบิ่ง
ครับ ครับ
บ่าวเบียร์สิรับหน้าที่แทนบ่าวโพธิ์ไชยเนาะครับเนาะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็มอบหน้าที่บ่าวเบียร์เด้อบาดเด้อ
ครับ
บ่าวโพธิ์ไชยสิบวชเข้าพรรษา เอาจักพรรษาหนึ่งว่าซั่น ถ้าเพิ่นซึ้งในรสพระธรรม ก็ขอให้เพิ่นอยู่ได้ตลอดไปแฮ่งดีเนาะครับเนาะ เพื่อหยัง เพื่อตัวเพิ่นเอง เขาไปเรียนรู้ในร่มกาสาวพักตร์ แล้วก็อยู่วัดบ้านค้อ เดี๋ยวมื้อเพิ่นบวช บ่าวมีก็คงจะเข้าไปร่วมงานนำนั่นแหละ เดี๋ยวสิถ่ายทอดสิ่งดีเข้ามาให้เบิ่ง แล้วก็สิลองจิตลองใจพระใหม่เบิ่งว่าสิเอาเหล้าขาวไปตั้งไว้ต่อหน้าเพิ่นทำท่าเทถิ่ม เพิ่นสิมีความรู้สึกจั่งใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาสิทดลองใจพระใหม่เบิ่ง สมาธิสิแตกบ่จั่งซี้นะ ถ้าอยู่ได้ มาคุณแม่กินข้าวครับ
กินข้าวไม่อยู่
ฝ่าสายฝนแหละครับนี่ ตกจักสิเมือจั่งใดดอก สำพอเพิ่นเป็นหางเหินหมู่พวกเนาะ ห่างเหิน เพราะว่าเพิ่นอยากเฮ็ดใจสงบ คันไปหาบ่าวมีปั๊บ มันก็มีเหล้า มันก็มีกับแกล้ม มันก็มีของป่าบาด มันก็ต้องเพียรหาเหล้านะ เพิ่นอยากให้ใจเพิ่นสงบ ว่าง่ายๆ ก่อนเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ มีคนบาปมีแต่เฮานี่บ่เบียร์
ครับ
คนบาปมีแต่บ่าวมีบ่าวเบียร์นี่ล่ะบาดนี้ บอบมิดก็ลุกบ่ได้ ฝนจื้นไปหาเจ๊จ้อยผู้กองอีบ่มีผู้ใดลุกจักคน สู้พวกเฮาบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้ คันถืกฝนแน่นี่เขาเจ้าย้านโลด ป้า ลาบไก่ใหม่ๆ นี่ ลาบไก่ใหม่ๆ ลาบไก่ ลาบไก่ กับป่นเห็ดไข่ เป็นหยัง หาบ่ได้ซ้ำบ่ปีนี้เอ้ย มาสิสู้ข่อย เอิ้น เราเสียดอก บ่ได้กินนำ ไผสิไปเชื่อป๋า ของผมนี่มันเห็นเป็นหลักฐานน่ะ โอ้ ครูเจียงสายตรงของบ่าวมีนั่น ป๋าไก่นั่น เดี๋ยวโดน คันพ่อเฮานี่บีบไฟมิบมับมิบมับมิบมับใส่ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นผีเป้าอะนะ เดี๋ยวจะมื้อหนึ่งบ่าวมีสิดึกผ้าใส่อยู่ เดี๋ยวถืกผ้าบ่าวมีอยู่ดอกป๋านี่ ถ้าเฮาไปใกล้แน่ มุบมับมุบมับมุบมับ เฮ็ดแบบแสงสีเขียวสีแดง เพิ่นมีแนวล่อคนนะ ผู้ใดไปเก็บเห็ดกลางคืนกับเพิ่นพ้อ สไตล์ของเพิ่นไง คันพ้อคนปุ๊บเพิ่นสิเอาไฟสีแดงใส่หน้า มับมับมับบาดนี้ เพิ่นเจอเพิ่นจะไฟสีเขียวใส่หม้อแบบเพิ่นมับมับมับ คนมันก็ย้านเนาะว่าผีปอบ แล่นร้อนตัว เจ็บผู้เดียวบาด เอา จับไป ฮะ มามันก็กินเหล้าบ่ได้หรอมั้ง บ่แม่น มาปะ ขาไก่ของเฮาเนาะครับพี่น้องเนาะ
ว่ามันมื้อนี้อยู่ในวัดเนาะ นี่บ่
ครับ
สัมภาระอยู่ในวัดนั่นล่ะ
สัมภาระอยู่ในวัดนั่น ป๋าเข้าใจถูกแล้ว อันป่นเห็ดนี่มีถุงเดียว
สัมภาระหมู่วัดศิลป์นั่นล่ะ
ครับ มีถุงเดียว บ่ามีเอาซ้ำ บ่ได้กินละปู่รุ่น ปู่รุ่นบ่ได้กินเด้อครับเด้อ เข้าใจว่าปู่รุ่นเบิ่งอยู่ แต่ว่าครับคุณแม่มา มา
ลาบไก่บ่มีถุงเดียว
ลาบไก่ป่นเห็ดก็มีถุงเดียวครับ เบิดแล้วครับ ทีมงานเฮาเอาแล้ว เอาไป ขอบคุณทุกเลยทุกท่านทุกการที่ติดตาม ไหว้งามๆ เดี๋ยวสิกัดเพี้ยสดๆ ให้เบิ่งอีก เราจะตะลึง บ่ว่าสิเป็นคุณเลดมี่ ลุงเขียว อ้ายเล่าและนายเนาะครับ พี่น้องเนาะ อ้ายบรรจงทองน้อย แล้วก็ผู้ใด คุณณรงค์จันทิพย์ ถือกล้องประคองชีวิต จอมโจรโค้ยเสียก ผู้ใดอีกแน่ ชื่อยูทูบนี่โหดอะ จอมโจรโค้ยเสียกว่าซั่น เอ้า จังใดก็มาเบิ่งเอา นี่ละ พาข้าววัดของแท้ก็คือหม่องนี้นี่ เอ้า ภูมิใจคัก ตัดหน้าพระได้ เอาไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ